มายเลขควาย1 ถึง 8อยู่ฝั่งนี้9 ถึง 16อยู่ตรงนู้นครับแล้วก็17 ถึง 24อยู่ฝั่งนี้ กรรมการจะได้ดู17 ถึง 24ฝั่งนี้ฮะ15อยู่ฝั่งนู้นครับนู่น15ไปทางนู้นข้างหลัง23อยู่ตรงนี้ถูกแล้ว
ตัวนี้เจ้าเก้ามังกรเนาะ
20 อยู่ตรงนี้ครับฝั่งนี้ ร้องระงมเลยนะครับ
ของพ่อนครหลวงกับแม่ดาวรุ่งนะครับจากโจโจ้ฟาร์มสมเด็จนะครับผม หมายเลข7นะครับโชครัชนีนะครับผมเป็นลูกของพ่อโชคกระบี่กับแม่ทองมั่นนะครับ
3
13นะครับนครลำปาวครับผม
ตามด้วย14
14ทรัพย์พันล้านครับ
ตามด้วย15
15สายฟ้าครับ
ตามด้วย19
19กะปิครับผม
ตามด้วย20
19เพชรพันล้านนะครับแล้วก็20กะปิครับ
24
24ปังปอนครับ
22
22ถุงเงินครับ
23
23ขุนแผนครับ
1
1ทองดีครับผม
2
2เทพมังกรครับ
7
7โชครัชนีครับ
เหลือ3ตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับหมายเลข4
49ตะวันครับผม
ตามด้วยหมายเลข12
12มีโชคครับผม
และตามด้วยหมายเลข สุดท้ายจริงคือหมายเลข40
หมายเลข40เจ้าตะวันครับผม
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้ทุกตัวที่ไม่ได้เอ่ย ขอบคุณมาก หมายเลข19ครับ
ครับหมายเลข19นะครับเจ้าเพชรพันล้านนะครับผมจากแบงค์ร้อยฟาร์มนะครับอำเภอห้วยเม็กครับผม
โอ้ยแม็กอีกแล้วเที่ยวจริงๆหมายเลขต่อไปที่เข้ารอบคือหมายเลข24ครับ
ครับหมายเลข24นะครับน้องปังปอนนะครับผมลูกปังแปดริ้วกับแม่พิมยดานะครับจากนามนครับผม
หมายเลขต่อไปที่เข้ารอบหมายเลข22ครับ
ครับหมายเลข22นะครับน้องถุงเงินนะครับลูกปังแปดริ้วกับแม่บุญหลายจากอำเภอเมืองครับผม
สองตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ หมายเลข1ครับ
หมายเลข1นะครับน้องทองดีนะครับเป็นลูกของทองภูพานกับแม่สวยนะครับของเสี่ยไพศาลฟาร์มบัวขาวครับผม
และหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบในรอบนี้ถือว่าเขี้ยวสุดๆคือหมายเลข4ครับ
ครับหมายเลข4นะครับก้าวตะวันนะครับผมเป็นลูกของนครหลวงนะครับกับแม่ดาวรุ่งจากโจโจ้ฟาร์มสมเด็จครับผม
ตบมือดังๆเป็นการขอบคุณทุกตัวที่กำลังก้าวออกสู่นอกเวทีครับ 5 ตัวมาจากจังหวัดอะไรบ้างครับหมอ
19นะครับเพชรพันล้านจากห้วยเม็กครับผม
ห้วยเม็ก
24ปังปอนจากนามนครับผม
นามนมาอีกแล้ว
22ถุงเงินจากอำเภอเมืองครับหมายเลข1นะครับทองดีจากบัวขาวครับผม
โอ้จากบัวขาวกุชินาราย และหมายเลข4ครับ
หมายเลข4 9ตะวันจากสมเด็จครับ
จากสมเด็จนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3หมายเลข4ครับ
หมายเลข4นะครับเจ้าก้าวตะวันนะครับเป็นลูกของพ่อนครหลวงกับแม่ดาวรุ่งนะครับจากโจโจ้ฟาร์มสมเด็จครับผม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2หรือรางวัลที่3ได้แก่หมายเลข24ครับ
หมายเลข24นะครับเจ้าปังปอนนะครับเป็นลูกของปังแปดริ้วกับแม่พิมยดาจากนามนครับผม
เอามาฝั่งซ้ายพี่เลย หมายเลข19กับหมายเลข22มาข้างหน้าครับ
หมายเลข19นะครับเพชรพันล้านนะครับเป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้านกับแม่สายเพชรอุดรจากแบงค์ร้อยฟาร์มนะครับ ห้วยเม็กนะครับผม
และหมายเลข22แล้วครับ
หมายเลข22นะครับถุงเงินนะครับเป็นลูกของปังแปดริ้วนะครับ กับแม่บุญหลายนะครับจากฟาร์มบัญญัตินะครับโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับผม
และ อำเภอที่ได้แชมป์ในรุ่น ควายดำเพศผู้ฟันน้ำนมจูเนียร์วันนี้ได้แก่ควายมาจาก อำเภอ เมืองครับ
ครับผมแชมป์รุ่นนี้นะครับได้แก่หมายเลข22นะครับน้องถุงเงินนะครับเป็นลูกของปังแปดริ้วกับแม่บุญหลายนะครับจากฟาร์มบัญญัติตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ชัดๆเน้นๆครับท่านผอ.ชำนาญบุญมี
แววตาแจ่มใสนะครับขาหน้ายืนตรงแข็งแรงนะครับขาหลังก็เป็นลักษณะดีนะครับเวลาขึ้นทับก็สปริงตัวดีหางระบบสืบพันธุ์นะครับ เนี่ยไข่ใช้ได้ตรงเนี้ยนะครับ ส่วน ตัว22นะครับจะได้เปรียบอีกนิดนึงนะครับ ตัว22นี้ ก็ได้เปรียบที่ส่วนท้ายนะครับตัวนี้ส่วนท้ายจะมีความ balance นะครับมี พื้นที่เนื้อนะครับอย่างตัวลำตัวเนี่ยพื้นที่เนื้อสมมติว่าในอนาคตนะครับถ้าเราจะพัฒนาเพื่อเป็นควายเนื้อนะครับก็สามารถที่จะ เป็นพื้นฐานได้นะครับก็และก็ที่สำคัญการเก็บกระดูกอย่างที่ว่านะครับสวาบก็ สมบูรณ์ตัวนี้เลยเป็นที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ